สวัสดีค่ะเด็กๆ พบกับคุณครูอะตอมนะคะ วันนี้คุณครูอะตอมก็จะมาสอนเด็กๆในเรื่องท้องฟ้าค่ะ เด็กๆพร้อมกันหรือยังเอ่ย ถ้าพร้อมแล้วเรามาเริ่มกันเลยค่ะ ท้องฟ้านะคะ เป็นส่วนหนึ่งของชั้นบรรยากาศค่ะ อยู่เหนือขึ้นจากพื้นผิวโลกนะคะ ที่เราสามารถมองเห็นได้จากพื้นโลก ท้องฟ้าเป็นส่วนที่กั้นระหว่างพื้นผิวโลกกับอวกาศค่ะ บนท้องฟ้าอาจจะมีวัตถุต่างๆลอยอยู่ค่ะ ทั้งวัตถุที่เกิดขึ้นเองตามธรรมชาติ และวัตถุที่มนุษย์สร้างขึ้นค่ะ ท้องฟ้าจะแบ่งเป็นสองส่วนนะคะ คือท้องฟ้าเวลากลางวันค่ะ และท้องฟ้าเวลากลางคืน ท้องฟ้าเวลากลางวันนะคะ เนื่องจากโลกมีลักษณะทรงกลมและหมุนรอบตัวเอง ทำให้เราเห็นดวงอาทิตย์เฉพาะเวลากลางวันค่ะ เป็นช่วงเวลาที่แสงอาทิตย์สอดส่องลงมาค่ะ ซึ่งส่งผลให้เราไม่สามารถมองเห็นดาวอื่นๆได้ หรือเห็นได้ไม่ชัดในเวลากลางวันค่ะ โดยวัตถุที่เราสามารถเห็นได้ในกลางวันนะคะ ก็จะมี หนึ่ง อนินทรีย์วัตถุค่ะ อนินทรีย์วัตถุก็ได้แก่ดวงอาทิตย์ ก้อนเมฆ แล้วก็สายรุ้งค่ะ สองนะคะ สิ่งมีชีวิตค่ะ เช่น ผีเสื้อ นก เป็นต้นนะคะ สาม สิ่งไม่มีชีวิตนะคะ หรือสิ่งที่มนุษย์สร้างขึ้นก็คือ เครื่องบิน บอลลูนค่ะ และในส่วนท้องฟ้าเวลากลางคืนนะคะ ในเวลากลางคืนเป็นช่วงที่แสงอาทิตย์ไม่ได้สอดส่องลงมาบนผิวโลกค่ะ บริเวณนั้นจะเกิดความมืดหลังจากที่ดวงอาทิตย์ลับขอบฟ้าไปแล้วนะคะ ในช่วงเวลากลางคืนเราสามารถสังเกตเห็นวัตถุที่มีแสงบนท้องฟ้าได้ชัดเจนยิ่งขึ้นค่ะ เช่น ดวงดาวต่างๆ โคมลอย หรือไฟจากเครื่องบินนะคะ และเรายังสามารถมองเห็นดวงจันทร์ได้อีกค่ะ เนื่องจากแสงอาทิตย์นะคะ สอดส่องไปยังดวงจันทร์และสะท้อนกลับมายังโลกค่ะ โดยวัตถุที่เห็นได้ในเวลากลางคืนนะคะ ก็จะมีดวงดาว ก้อนเมฆ ดวงจันทร์ค่ะ ต่อมาคุณครูจะพูดถึงก้อนเมฆนะคะ ก้อนเมฆเราจะเห็นได้ทั้งกลางวันและกลางคืนค่ะ รูปร่างแบบนี้เลย ค่ะ ก้อนเมฆนะคะ เป็นกลุ่มของไอน้ำที่เกาะตัวรวมกันอยู่บนท้องฟ้าค่ะ เราสามารถเห็นก้อนเมฆเป็นสีขาว สีเทา หรือสีดำได้นะคะ หากก้อนเมฆมีสีเทาเข้ม เป็นสัญญาเป็นสัญญาณว่าอาจจะมีฝนตกในบริเวณนั้นค่ะ ซึ่งเมฆจะมีหลายลักษณะนะคะ สามารถสังเกตได้ก็คือเมฆชั้นสูง เมฆชั้นกลาง เมฆชั้นต่ำ และเมฆที่เกาะตัวในแนวดิ่งค่ะ ต่อมาเป็นดวงอาทิตย์นะคะ ดวงอาทิตย์ก็คือตรงนี้เลย ค่ะสำหรับดวงอาทิตย์นะคะ ดวงอาทิตย์นะคะเป็นดาวฤกษ์ทรงกลมขนาดใหญ่ค่ะ ที่มีแสงสว่างในตัวเอง อยู่ห่างจากโลกประมาณ หนึ่งร้อยห้าสิบ ล้านกิโลเมตรค่ะ และเป็นศูนย์กลางของระบบสุริยะจักรวาลค่ะ ดวงอาทิตย์มีอุณหภูมิสูงถึง สิบห้า ล้านองศาเซลเซียสค่ะ ช่วงเวลาที่ดวงอาทิตย์สามารถสอดส่องมาผิวโลกได้นะคะ จะเรียกว่าเวลากลางวันค่ะ และในช่วงเวลาที่ดวงอาทิตย์นะคะ ไม่สามารถส่องมาได้ถึงผิวโลกนะคะ จะเรียกว่าเวลากลางคืน ดวงอาทิตย์อะค่ะมีความสำคัญต่อโลกและสิ่งมีชีวิตบนโลกมากมายค่ะ ต่อมาเป็นดวงดาวนะคะ สำหรับดวงดาวนะคะ เราจะเห็นได้ในตอนกลางคืนค่ะ ถ้าท้องฟ้าไม่มีเมฆ นอกจากเราจะเห็นดวงจันทร์แล้วนะคะ เรายังเห็นจุดเล็กๆ แสงสว่างเล็กๆนะคะ อยู่บนท้องฟ้า บางดวงมีแสงระยิบระยับค่ะ บางดวงมีแสงนิ่ง เราจะเรียกจุดบนท้องฟ้าที่เห็นว่าดวงดาวนะคะ ดวงดาวบนท้องฟ้าจะแบ่งเป็นสองประเภทค่ะ ก็คือ ดาวฤกษ์ค่ะ และดาวเคราะห์ค่ะ ค่ะสำหรับดาวฤกษ์นะคะ ดาวฤกษ์นะคะจะมีแสงสว่างในตัวเองค่ะ เช่นดวงอาทิตย์ ส่วนดาวเคราะห์นะคะ เป็นดาวที่ไม่มีแสงสว่างในตัวเอง เช่นโลก ดวงจันทร์ ดาวอังคารค่ะ และอีกอย่างหนึ่งนะคะ ที่เราจะเห็นได้ในเวลากลางคืนก็คือ ดวงจันทร์นั่นเองค่ะ ค่ะสำหรับดวงจันทร์นะคะ ดวงจันทร์ใช้เวลาในการหมุนรอบตัวเองเท่ากับเวลาในการโคจรรอบโลกค่ะ ดวงจันทร์เป็นดาวที่ไม่มีแสงสว่างในตัวเองนะคะ แต่ที่เรามองเห็นดวงจันทร์ได้ในเวลากลางคืนนะคะ เป็นเพราะว่าแสงจากดวงอาทิตย์นะคะ ส่องไปยังดวงจันทร์ค่ะ ทำให้แสงนะคะ สะท้อนกลับมายังโลกค่ะ ทำให้เราได้เห็นดวงจันทร์ค่ะ